สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้พี่น้องมายามพี่น้องมาแต่ทางไหนแน่นอนนี่ทางบ้านเฮาอยู่ทางไสครับนี่
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม
ครับผม
เป็นจังไดพากันเฮ็ดงานแนวใดก่อนนี่
เฮ็ดรีไซเคิลครับ
รีไซเคิลครับผม
งานเฮาก็พอเฮ็ดอยู่
พอเฮ็ดอยู่ครับพอเฮ็ดอยู่
เขาเจ้าให้เดือนละจังไดครับนี่
กับพอได้ค่านมลูกนะครับ
พอได้ค่านมค่าหยัง
ครับผม
มื้อนี้ว่าสิมาซื้อหมากไม้ก็เลยบ่มีจ้อย พี่น้องคนไทยเฮานะครับผมไปไสมาไสก็พ้อกันทักทายกัน
ครับผม
มีหยังก็เอื้อนใส่กัน เป็นซี่แหละคนไทยเฮานะครับผม พี่น้องทางกาฬสินธุ์แต่ว่าผู้เว้าอยู่นี่อยู่อุดร
<laughs>
มีหยังก็เอื้อนใส่กันคือเก่า มีหยังก็แบ่งปันกันมีหยังก็พูดคุยกันนะครับพี่น้อง หาเงินกลับบ้านเฮาหลายๆ
ครับผม
ครับผม
หาเงินกลับบ้านเฮาหลายๆเพราะว่าบ้านเฮากลับไปก็ไปปลูกมันปลูกอ้อยก็เมื่อย <laughs> นะครับผม นี่แหละครับ งานกับพ่อเฮ็ดอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมาว่าท่านได้ ตอนนี้ยังมาว่าท่านได้ เฮ็ดงานรีไซเคิลเฮ็ดแนวใดแน่ก่อนนี่แนวเฮ็ดนี่ เฮ็ด
พัดลมนี่นะครับพัดลมโทรทัศน์เท่านี้ล่ะเครื่องใช้ไฟฟ้านี่นะครับ
อ๋อ
มันบ่มีขวดมีแก้วบ่มีกระดาษคือบ้านเฮาดอก
อันนี้คือโรงงานรีไซเคิล
ครับ
รีไซเคิลแต่ว่าก็บ่หนักเนาะงานพอเฮ็ดอยู่
ครับพ่อเฮ็ด
หยุดเสาร์อาทิตย์
ครับหยุดเสาร์อาทิตย์
ครับผมครับผม เอาจังซั่นพี่น้องมายามมื้อนี้เพิ่นสิพากันกลับแล้วเอาจังได๋ก็โชคดีนะครับเด้อ
ครับผม
ครับผมเอาครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม พอดี กำลังพากัน สร้างหัวบูอยู่ พี่น้องคนไทยกันมาพอดี พี่น้องคนไทยบังเอิญมาพ้อกันครับพี่น้องมื้อนี้ กำลังพากันเฮ็ดอันนี้อยู่นี่ ล้างหัวบูที่เฮ็ดคิมจิครับ ก็พอดีพี่น้องคนไทย
ล้างสิบุ
บ่ได้ล้างขูดกำลังขูดดู <laughs> ขูดหัวบูว่าแต่เฮ็ดคิมจิ ครับพี่น้องคนไทยมาเพิ่นนี่มาหาซื้ออัน มะขามเนาะเพิ่นเคยมาเพิ่นเคยได้นะเพิ่นเคยมาซื้อมะขามอยู่ นำนายจ้าง เก่ายาตุกีอ้วน ใหญ่เก่ายาตุกีแหละ ก็เลยได้คุยกัน นี่แหละพี่น้องคนไทย ในเกาหลี มาพ้อกันกะทักทายพูดคุยกัน เพิ่นเฮ็ดงานอยู่รีไซเคิลครับพี่น้องพี่น้องทางกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มครับพี่น้อง คุยกันอยู่โดนเติมละ เพิ่นบ่ได้หมากไม้ดอกเพิ่นก็เลยมาคุยมาหยังกัน ถามข่าวถามข่าวกันตัวคนไทยนำกันนะครับพี่น้อง นี่แหละสังคมคนไทยในเกาหลีนี่ พ้อกันคนไทยนำกันก็พ้อกัน พ่อจาพูดคุยกัน ไปไสมาไสกะ
บ่จาภาษาชาวบ้าน
เว้าจาภาษาชาวบ้านครับพี่น้อง รู้จักกันไว้ก็ดีครับพี่น้องมีหยังกับบางที่มันบ่แน่บ่นอนอาจสิได้พึ่งพาอาศัยกัน คนเฮามันบ่แน่บ่นอน คนเฮาบ่แน่บ่นอน มื้อนึงอาจจะได้อาศัยกันมื้อนึงอาจจะ บ่ได้พบได้พ้อกันบ่ได้พ้อกันอยู่ เกาหลีอาจจะได้ไปพ้อกันอยู่บ้านก็ได้มันบ่มีหยังแน่นอนมันเป็นเรื่องที่บ่แน่นอนคนไทยเฮา
แต่อยู่บ้านเฮายังบ่ได้พ้อกันมาเกาหลียังพ้อกันเด้
อยู่บ้านบ่ได้พ้อกันมาเกาหลียังได้พ้อกันมันเป็นเรื่องที่บ่แน่นอนเพราะนั้น คนไทยเฮานี่ เห็นกันก็ทักทายกันครับพี่น้อง เห็นกันก็ทักทายกัน เพิ่นก็ว่าเพิ่นคือยังเคยเห็นผมอยู่ว่าซั่นเพิ่นก็จำผมบ่ได้ ผมก็ถามเพิ่นนึงล่ะเพิ่นว่าเออจำเสียงเจ้าได้อยู่เจ้าไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเจ้าก็ไปแม่นบ่ว่าซั่นเออก็เลยวางจี <laughs> ทางจะ คนทักมาที่ บางทีผมก็งงเจอกันนำตลาดตะลี่จังซี่เพิ่นก็ เคยเห็นอยู่จังซี่นะ เห็นก็ทักทายกันได้นะครับพี่น้องนี่แหละสังคมคนไทยเฮา ประมาณนี้แหละครับนะอยู่ประเทศใดก็ ขอให้ฮักกันไว้ฮู้จักกันไว้ก็เป็นสิ่งที่ดี กัลยาณมิตรนะครับพี่น้องเป็นกัลยาณมิตรที่ดี
บางเที่ยติ บางเที่ยอัน ข่อยคือกับพ่อเจ้าว่าติพ่อไสข่อยบ่ไปไสจักเที่ยว่าติ
<laughs>
ลืมข้าวอะนะ
บ่ไปไสจักเที่ย
บ่ไปไสจักเที่ยนี่พ่ออะไรจังได๋บ่แม่นคนคือกันบ่น้อว่าซั่นบ่แต่เที่ยเพิ่นเบิ่งเจ้าของอยู่ใน YouTube โอ้ย
<laughs>
ตายเจ้าของบ่ฮู้จักเพิ่นเพิ่นเลยฮู้จักเจ้าของเนาะ ไปไสก็บ่อดตายตัวคนฮู้จักแหม
ไปไสก็บ่อดตายดอก เพราะว่า ไปไสเฮาก็ฮู้จักคนหลาย ฮู้จักคนหลายก็ดี ฮู้จักคนหลายก็ดีจังนึง แต่ว่า คันฮู้จักหลายแต่ว่าคนที่ฮู้จัก แต่บ่หวังดีก็ฮู้จักหน่อยก็ดีคือกัน <laughs> แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่เฮาสิไปเจอ นะเรื่องแบบนี้ก็แล้วแต่เฮาสิไปเจอแต่ว่า คนไทยเฮานำกันนี่ มีหยังก็เอื้อนใส่กันทักทายกันเป็นมิตรกันไว้ดีที่สุดนะครับ เป็นมิตรกันไว้ดีที่สุด นะเป็นมิตรไว้ดีที่สุด จังไดก็เป็นคนไทยนำกันคือเก่ามีหยังก็ ทักทายกันพูดคุยกันดีที่สุดนะครับพี่น้องอย่าไปยิงอย่าไปหยังกันเพิ่นมาเมื่อกี้นี่เว้ากับผมไปนี่ ห่วยว่าเป็น30นาทีพุ่นติ เพิ่นได้พากันหนี เว้ากันนี่คนบ่เคยเห็นกันจักเทื่อเด้เป็นเรื่องบังเอิญนะมื้อนี้ถือเป็นเรื่องบังเอิญ ก็ได้พ้อกันพี่น้องไทยกาฬสินธุ์ จังได๋ก็ ฝากพี่น้องคนไทยเฮาล่ะผู้ใดเห็นกันก็ทักทายกัน คือจังผมนี่ล่ะ ผมคิดว่าเป็นคนไทยเพิ่นขี่รถไกลจักรยานไกลไปนี้เมื่อกี้นี่ ผมเอื้อนใส่รถเด้ผมว่าหนาคือคนไทยเป็นอะไรน้อว่าซั่นปั้นไปใส่น้อว่าซั่น สิมาซื้อหมากไม้ว่าซั่น เพิ่นเคยมาได้หมากไม้อยู่นี่นะ เพิ่นเคยมาซื้ออยู่นี่ แต่มาก็ได้คุยกันด่วนเตือบครับพี่น้อง นี่แหละคนไทยในเกาหลี นะครับ มื้อนี้มีแค่นี้แหละพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายบ่มีสาระสาหลอกอิหยัง
โอ้ก็จังค่อยเอา อื่นเอาภาพกินเฮ็ดกินจีลงน้ำก็ได้ดอกค่อยตัดใส่เอา
เดี๋ยว เฮ็ดคิมจีคิมหยังค่อยว่ากันนะครับพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องคนไทยมายามพี่น้องคนไทยเพิ่นบ่ได้มายามนะเพิ่นมาสิมาหาซื้ออิหยังพอดี เจ้าของ
เฮาบ่อยู่
เฮาบ่อยู่ เจ้าของเฮาบ่อยู่ ผม
เจ้าของเฮาก็เลยรับแทน
เจ้าของบ่แม่นเฮาก็เลยได้รับหน้าแทนก็เลยได้คุยกันมันคนไทยนำกันซ้ำบัดนี้ ก็เลยได้พูดได้จากันหน่อยนึงถามข่าวถามข้าวกันเรื่องงานเพิ่นเฮ็ดงานอิหยังเนี่ยเฮ็ดงานรีไซเคิลของเพิ่นเฮ็ดงานรีไซเคิลก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้อง ก็ถือว่างานดีอยู่งานบ่ได้งานหนักมันบ่ได้ไปเจียกไปเปื้อน บ่ได้ไปเปื้อนไปเหม็นอิหยังที่หน้างานรีไซเคิล งานรีไซเคิลก็บ่คือกันครับพี่น้องมัน
หลายอย่างคือรีไซเคิลก็เป็นหลายอย่าง
ซุ่มเกี่ยวกับรีไซเคิลพวกเฮ็ดขยุขยะ ไอ้พวกกัน ที่มีอันเศษอาหารอันนั้นก็เป็นอีกแบบนึง คำว่ารีไซเคิลมันก็มีหลายอย่างมันบ่คือกันแล้วแต่ผู้ใดสิมาตกนะครับพี่น้อง แล้วแต่ดวงไผดวงมันเด้ออันนี้ก็ดี สำหรับพี่น้องคนไทยเมื่อกี้สองคนนี่เพิ่นก็ว่า งานเพิ่นถือว่าดี
โอ้
งานดี เงินก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง
โอ้อยู่สองมือเนาะ
เพิ่นได้หยุดเสาร์อาทิตย์พร้อม ของเพิ่นได้หยุดเสาร์อาทิตย์บาง
ดีด้วยเนาะ
ดีอยู่
ถือว่าดีที่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์
แต่ว่าบางที่ก็ได้ทำงานวันเสาร์อยู่เป็นโออยู่นะครับพี่น้อง งานในเกาหลีนี่แล้วแต่ดวงไผดวงมันเด้อ ไผดวงดีก็ดีไป ไผดวงบ่ดีก็ ถือว่า
ก็ดีไป
ก็บ่ดีไปก็เท่านั้นแหล้วสิว่าจังไหนนี่ก็ดี อยู่ที่ดวงนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ดวง มาแบบใดก็แล้วแต่อยู่ที่ดวงคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม
โอ้ยอันนี้ก็บ่ได้อยู่กับดวงนะอยู่กับน้องนะ
บูย <laughs> เหรอ
เอ้ ยบ่ได้อยู่กับดวงเด้อนี่อยู่กับน้อง
อยู่กับน้องเหรอ
อยู่กับน้อง
ดวงอยู่บ้านดิ
ดวงอยู่บ้าน
<laughs> ดวงก็หลายดวงอยู่บ้านก็เลย
บ่ได้อยู่กับดวงก็สิใครอยู่ละ
นี่บ่ได้อยู่กับดวงเลยบ่
บ่ได้อยู่กับดวงแต่ว่าอยู่กับน้อง
อยู่กับน้องก็อยู่ไปแต่อดสาอยู่ไปแล้วอยู่กับน้องก็ได้ <laughs> วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวสิลงภาพคิมจีให้เบิ่งตัดต่อคิมจีให้เบิ่งว่ามื้อนี้ก็พากันมาเฮ็ดอันนี้น่ะล่างอันนี้ไอ้ ขูดอิหยังมันออกนะครับผมเดี๋ยวจังว่ากันไหมครับผม